มวยมันนอกเลย
เออ มันนอกเอาชนะอยู่แต่ว่าในเมืองเนี่ยมันไปเตะซ้ำเขาไม่ได้เข้าใจอยู่บ่ ไอ้บอกว่าพ่อพ่อซ้ำเขาเขาบอกไปเขาเดินไม่ต้องเดินแล้วโยกโยกโยกยูทื่อกับชนะเขาแล้วมวยไรไปว่าสี่หาหนึ่งแล้วไปเตะซ้ำบางเดียวก็ชีวิตก็จบเฮแล้ว
ไอ้มวยบสลาดจังเม็ดชนะเขาเยอะไอ้เขาเจ้าของเพีย กินกว้างเลย ยัง
ชนะเขาไอ้ก็ยังนี่
ตีเขาเยี่ยม
ต้องบรรยากาศเขารอบผมเขาอยู่แล้ว บรรยากาศนั้นแค่เขาอยู่บนล็อกนะ ราคามันก็จอจอพอไปยับเรือ บอกมันไม่มีลูกตั้งเลยชนะเบียร์มือแล้วนะ
เตะเขาทำไมวะมวย แยกไปเตะเขาทำไมวะ ไปเตะเขาเองไอ้จะไปต่อสามสี่หนึ่งอยู่ดีๆแต่ละรุ่นนั้นจบเลย
มวยชนะเขาไป เตะโอ้ย เขาไม่บวกสุดหรอเตะเขาเนี่ย ไปมวย ไอ้ที่หา
ใช่เป็นไงเสียดายไหม อืมจังหวะเราเป็นต่อด้วยนะ
เราไปเผลอยังไง จังหวะไม่ทันระวัง
เออหลายคนสงสัยเลยยังไง
แต่ไปเตะพอดีไปเตะจังหวะกรรมการเตือนแล้วเราไปนั่นไป
พอโดนเตือนก็เลยแพ้เลยนะ
มีอะไรบ้าง
เป็นไงวันนี้คู่ชกเรามาเป็นไงบ้าง
แข็งแรง
แข็งแรง แต่ว่าต้นๆเราทำได้เลยนะ อืม ชนะมาทั้งหมดกี่ไฟต์ครับ
ยี่สิบห้าไฟ
ยี่สิบห้าไฟต์โอ้ไฟต์นี้มา เป็นไงของเราผลงานเราต้องกลับมาปรับปรุงจุดไหนบ้าง
หลายอย่างครับ
เสียดายไหมอ่ะน้องชาย
เสียดายครับ
มีโอกาสอยากแก้มือไหมครับ เวทไหนคิดว่าเหมาะสมครับ
อันนี้ ร้อยสามสองร้อย
ได้เลยนะอยากขอโทษบ้างวันนี้
ขอโทษกำลังใจครับ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับ